สำหรับคำถามนี้นะคะ เพื่อนท่านนี้เธอบอกว่าเธอเป็นคนหงุดหงิดง่าย ฝึกกฎแรงดึงดูดมานานค่ะครู แต่ยังไม่ได้ผล พอเริ่มจะรู้สึกดีก็มีเหตุการณ์เข้ามาทำให้รู้สึกหงุดหงิดอีกแล้ว ไม่สามารถที่จะคงสภาวะให้มีความสุขไว้ได้ จะเริ่มฝึกยังไงดีคะครูสำหรับเจ้าของคำถามนี้ และทุกๆท่านที่มีสภาวะที่รู้สึกหงุดหงิดง่ายหงุดหงิดง่าย ฝึกกฎแรงดึงดูดแล้วไปแตะความสุขไม่ได้สักที เดี๋ยวครูตอบให้ในคำถามคำถามนี้ เธอเข้าใจในกระบวนการทำงานของกฎแรงดึงดูดนั่นก็คือ สภาวะจะต้องอยู่ในระดับสูงๆเท่านั้น ความรักความสุขความสนุกความเบิกบาน สิ่งสิ่งนี้จะทำให้เราดึงดูดได้ดี อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี เป็นสภาวะอยู่เบื้องล่าง ในส่วนของโลกมายา การที่เรารู้สึกหงุดหงิดนั่นแสดงว่าเรามีอารมณ์ที่แปรปรวน มีอารมณ์ที่ไม่ปกติต่อสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นตรงหน้าครูให้เราวิเคราะห์นิดนึงว่าเกิดจากความผิดปกติของร่างกายหรือไม่ เพราะในบางท่านให้เราสังเกตนะคะ ในตอนที่สบายดี เขาเป็นคนร่าเริงนะ เป็นคนสดใส เป็นคนน่ารัก แต่พอไม่สบายก็เริ่มที่จะหงุดหงิดง่าย ให้เราวิเคราะห์ว่าที่เราหงุดหงิดเนี่ยเกิดจากร่างกายของเราไม่สบายหรือเปล่า สิ่งนี้ส่งผลต่ออารมณ์ของเราทั้งสิ้น จะทำให้เราหงุดหงิดง่ายในบางท่านเกิดจากสภาวะฮอร์โมนในร่างกาย ก็ให้เราวิเคราะห์นิดนึงว่าที่เราหงุดหงิดนั้นเกิดจากความไม่ปกติของร่างกายหรือไม่ ถ้าใช่ให้เราดูแลรักษาให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม แล้วเราคนที่สดใสน่ารักคนนั้นแหละจะกลับมา แต่ถ้าคำตอบคือร่างกายปกติดีค่ะครู แต่ความรู้สึกหงุดหงิดก็ยังคงเกิดขึ้นในระบบจิตเกิดขึ้นในใจ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าจิตของเราไม่สงบ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เป็นความสุขแบบปกติ เราอาจจะมีเรื่องเครียด เราอาจจะมีเรื่องราวต่างๆ ให้เราคิดทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งใดที่เข้ามาทำให้เราหงุดหงิดไปเสียทุกอย่าง เพราะสภาวะจิตของเราไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เป็นปกติ สิ่งที่เข้ามาปกติก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอเรามีสภาวะแบบนี้ตึงเครียดกังวล สิ่งสิ่งนั้นเข้ามาเรากลับหงุดหงิดนั่นแหละคือสภาวะแห่งการหงุดหงิดง่าย ลึกๆแล้วเราอาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่ไม่สบายใจอยู่ เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราครุ่นคิด จึงทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ความหงุดหงิดเกิดขึ้นก็คือความคาดหวังเราคาดหวังต่อคนคนนั้น ต่อเหตุการณ์นั้น แล้วไม่เป็นดั่งใจ ความหงุดหงิดเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบด้วยกัน สิ่งที่ครูยกมาก็คือความหงุดหงิดแบบที่คนทั่วไปพบเจอ นั่นก็คือวิตกกังวล เครียดจึงทำให้หงุดหงิด อย่างที่สองก็คือมีความคาดหวังในสิ่งสิ่งนั้น เรื่องเรื่องนั้น คนคนนั้น พอไม่ได้ดั่งใจก็เลยหงุดหงิด การหงุดหงิดเนี่ยเราแสดงออกมาได้หลากหลายรูปแบบด้วยกัน บางท่านก็แสดงออกมาผ่านสีหน้าและแววตา บางท่านก็แสดงออกมาผ่านคำพูดแรงๆ พูดออกมาเลย ผู้สนทนานี่ตกใจเลย เธอพูดสิ่งสิ่งนี้มาได้อย่างไร นั่นแหละ ในอีกบางท่านก็คือ แสดงออกผ่านการกระทำปาข้าวของหรือไม่ก็กระฟิดกระฟาดไม่ว่าเราจะแสดงออกมาในลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่นั่นคือพลังงานลบๆทั้งสิ้นเราจะต้องมารู้เท่าทันความรู้สึกหงุดหงิดก่อนความรู้สึกหงุดหงิดคือสภาวะที่อยู่เบื้องล่างไม่ใช่สภาวะที่อยู่เบื้องสูงไม่ใช่ความรักความสุขความเบิกบานถ้าเราอยู่ในระดับสูงๆเราจะดึงดูดได้ดีแต่เรากำลังอยู่ในระดับล่างๆนั่นก็คือความหงุดหงิดเราจะดึงดูดในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาและต้องการอยู่ระดับสูงๆทั้งสิ้นเงินทองของมีค่าเป็นคลื่นความถี่สูงๆท่านไหนที่หงุดหงิดเราสามารถฝึกได้ไม่ใช่ว่าฝึกไม่ได้แล้วเราจะต้องหงุดหงิดตลอดไปไม่ใช่เราสามารถฝึกให้ตัวเรากลายเป็นคนที่มีอารมณ์ดีขึ้นกลายเป็นคนที่หงุดหงิดน้อยลงได้ค่อยๆปรับค่อยๆปรับให้ตัวเองมีสภาวะอารมณ์ดีขึ้นได้ข้อที่หนึ่งก็คือรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองการนั่งสมาธิช่วยได้จะช่วยให้เรารู้เท่าทันสภาวะอารมณ์ของเราได้จะทำให้เราเห็นอารมณ์ของเราได้สมาธิทุกสมาธิดีทั้งหมดฝึกได้ทั้งหมดเริ่มฝึกนั่งสมาธิจะทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ความคิดของตัวเราการรู้เท่าทันอารมณ์ก็คือการรู้เท่าทันความคิดของตัวเองเห็นความคิดของตัวเองที่เป็นความคิดลบๆเข้ามาแล้วเตือนตัวเองว่าสิ่งนี้เข้ามาเพื่อให้ฉันหงุดหงิดถ้าเรารู้เท่าทันแบบนี้เราจะไม่หงุดหงิดเลยเมื่อรู้เท่าทันแล้วเปลี่ยนจุดสนใจไปยังจุดอื่นจุดที่ทำให้เราไม่หงุดหงิดในเรื่องนั้นๆให้เราเข้าใจในเหตุการณ์นั้นในคนคนนั้นให้มากๆในข้อที่สองก็คือปล่อยวางกับสิ่งที่คาดหวังถ้าเรายังคงคาดหวังแล้วสิ่งที่เราหวังไม่เป็นดั่งใจเราจะเริ่มหงุดหงิดเริ่มรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจอ่ะให้คิดเสมอว่าทุกอย่างออกมาดีที่สุดสำหรับฉันแน่นอนแทนความรู้สึกคาดหวังในคนคนนั้นในเรื่องเรื่องนั้นในเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเรามีความคาดหวังจะมีความรู้สึกสมหวังและผิดหวังเข้ามาสมหวังนะโอเคดีสำหรับเราแต่ถ้าผิดหวังขึ้นมาเนี่ยโอ้โหทุกคนสภาวะอยู่เบื้องล่างเพราะฉะนั้นให้คิดเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีที่สุดสำหรับฉันแทนความรู้สึกคาดหวังส่วนข้อที่สามก็คือโฟกัสแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับคนคนนั้นกับเรื่องเรื่องนั้นกับสิ่งเร้าที่เกิดขึ้นกับตัวเราเดิมสิ่งเร้านั้นเข้ามาทำให้เราหงุดหงิดหงุดหงิดแต่ถ้าเราโฟกัสแต่สิ่งดีๆของเรื่องเรื่องนั้นเราจะไม่หงุดหงิดเลยอย่าไปโฟกัสในเรื่องที่เขาไม่ได้ดั่งใจแต่ให้มาโฟกัสในเรื่องราวดีๆที่หลงเหลืออยู่ในเรื่องนั้นๆในคนคนนั้นไม่มีใครที่ได้ดั่งใจเราไปเสียทุกเรื่องเราต้องเข้าใจสิ่งสิ่งนี้เข้าใจผู้คนรอบข้างให้ได้มากที่สุดตัวเราก็ไม่อาจที่จะถูกใจผู้คนได้ทุกคนฉันใดก็ฉันนั้นเพราะฉะนั้นจงปล่อยวางและก็เข้าใจไม่มีใครอยากจะทำให้ใครหงุดหงิดเขากระทำสิ่งนั้นลงไปบางครั้งก็ไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำปล่อยวางอภัยให้กับคนคนนั้นเพื่อปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากอารมณ์หงุดหงิดสภาวะที่อยู่เบื้องล่าง ถ้าเราทำสามข้อนี้ได้เราจะเข้าใจโลกมายาได้มากยิ่งขึ้น เราจะหลุดจากความรู้สึกหงุดหงิดจากทุกสรรพสิ่งได้มากยิ่งขึ้น คิดแต่สิ่งดีๆที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเราในทุกๆวัน นี่คือคำตอบของคำถามนี้ มันฝึกฝนนะคะ